ไพ่หมายเลข4นะคะไพ่จักรพรรดินะคะหรือ The Emperor นะคะเทียบได้กับซีอุยนะคะหรือซูสนะคะเจ้าแห่งเทพเจ้าทั้งปวงเป็นผู้สร้างกฎเกณฑ์และศีลธรรมให้กับมนุษย์ มนุษย์ปฏิบัติตามและ ลงโทษผู้ฝ่าฝืนอย่างรุนแรงนะคะมีมเหสีชื่อเฮรา เทพธิดาแห่งสายรุ้งเป็นบุตรของเทพเจ้าโคนัสและรีอาสวมมงกุฎประดับด้วยเพชรพลอยสัญลักษณ์ของความร่ำรวยสวมเสื้อคลุมตัวหนา ทับเสื้อเกราะหมายถึงอำนาจอันทรงพลังที่ซ่อนอยู่นะภายในมีอาวุธประจำกายเป็นสายฟ้า มือซ้ายถือลูกแก้วเป็นตัวแทนแห่งความรู้ความเข้าใจในกฎข้อบังคับที่มนุษย์ต้องปฏิบัติมือขวาถือคทาเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง หรือผู้นำความหมายไพ่ใบนี้นะคะความหมายหลักก็คือการปกป้องเหตุและผลกฎเกณฑ์อำนาจความเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง
ฝากกดติดตามคลิป กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปจะได้ดูด้วยกัน เปิดดวงการเงิน การงาน ความรักดูฟรี เทวิกาเรียกทรัพย์ค่ะ